หลายคนงงทำไมต้องเดินเม็ด เพราะว่าบางทีถ้าเราไปเดินม้าเนี่ยต้นเนี่ยตำแหน่งเนี่ยมันเป็นช็อตสำคัญนะครับ บางทีเราอาจจะโดนฝ่ายตรงข้ามกินอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ยกม้าจับ ถามว่าทรงนี้เล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยซ้อมลูกหมากนี้มาก่อน ผมบอกได้เลยครับว่าเหวอแน่นอน สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ ก็จะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยเปิดม้าโยงขวาสู้กับหมากม้าเทียมครับ หลายคนเวลาเป็นสีแดงเนี่ยเดินไม่เป็นนะ หลายคนเวลาเจอคนที่เดินสไตล์ม้าโยงขวาแปลกๆหรือม้าเทียมแปลกๆเนี่ยยังรับมือไม่ได้ พวกม้าเทียมเบี้ยคู่ริมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู topic นี้กันครับ คลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยร้านเชสโก ร้านจำหน่ายอุปกรณ์กีฬาหมากกระดานระดับมาตรฐานแข่งขันครับ และที่ขาดไม่ได้จริงๆครับ ซุ้มหมากรุกไทยสวนป้านีอยากได้หญ้าดีๆอย่าลืมติดต่อสวนป้านีนะครับ การเปิดม้าโยงขวาของแต่ละคนแต่ละสไตล์เนี่ยมันก็มีความไม่เหมือนกันนะครับ แต่ในสไตล์ที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยมันเป็นสไตล์ที่เกิดขึ้นจริงนะในงานแข่งในงานเล่นออนไลน์ อันนี้พบเจอได้บ่อยมากก็คือว่าฝ่ายสีขาวเนี่ยหรืออาจจะเป็นฝ่ายสีแดงก็ได้นะครับ คุณลองเอาไปประยุกต์เอาเองนะ คือเขาพยายามขึ้นโคนขึ้นม้าแล้วจบด้วยการเดินเบี้ยคู่ริมตั้งแต่ไม่ถึงสิบ move แรก เคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมคือผมเคยเจอนะครับ แล้วผมก็ลองเอาไปนั่งถอดนั่งวิเคราะห์ รวมไปถึงถามพวกระดับสุดยอดเซียนอย่างพวกอาจารย์หนูเทพอย่างเงี้ย จนเราได้คำตอบมาว่าเฮ้ยทรงเนี้ยมันจะเดินยังไง ผมเลยอยากเอาเทคนิคเนี้ยมาแชร์ให้กับทุกคนนะ เวลาคุณเปิดหมากรุกไทยนะครับ หลายๆคนเนี่ยเป็นสีขาวเนี่ยเดินโคนสามารถเดินได้ไหม ก็เดินได้ครับ การเดินโคนมันหมายถึงว่าเราต้องการจะซ่อนรูปหมาก เราต้องการที่จะไม่ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเราจะเป็นหมากอะไร เพราะการเดินโคนตาแรกเนี่ย คุณจะเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นม้าโยงซ้าย เป็นเม็ดซ้าย ม้าเทียม เป็นม้าโยงขวา มันเป็นได้หมดนะครับ อันนี้คือ move แรกนะ แต่พอว่าคุณเป็นสีแดง คลิปนี้เราจะให้คุณเป็นสีแดงกันนะ สีแดงเนี่ย เวลาคุณเห็นสีขาวเนี่ยเขาเปิดตัวด้านหลังก่อนเนี่ย เราอาจจะเปิดเบี้ยขึ้นมาเลยก็ได้ เป็นม้าโยงขวาเจาะจง ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเป็นม้าโยงขวาอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าในตาเดินแรกเนี่ยบางทีเขาเปิดเบี้ยเจาะจง ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยอันนี้จะไม่เหมือนกัน mindset ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มมีการตั้งรับฝ่ายสีขาวแล้วอาจจะแทงเบี้ยมาสกัดไหมเอาตรงเนี้ยรูปทรงจะไม่เหมือนกัน แต่ทันทีที่คุณอาจจะเห็นแบบฝ่ายตรงข้ามเขาเดินโคนอ่ะเราอาจจะเปิดเบี้ยขึ้นมาเลยทำเป็นม้าโยงขวาเลยก็ได้นะครับ ฝ่ายสีขาวอาจจะทิ่มเบี้ยขึ้นมาสกัดทำไมต้องสกัดเบี้ยตำแหน่งนี้เพราะบางทีถ้าเกิดว่าไปเดินแบบม้าเดินอะไรเงี้ยบางทีคือถ้าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการแก้ม้าก้ามปูอย่างเงี้ยเขาแทงเบี้ยขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เบี้ยตำแหน่งเนี้ยเราออกค่อนข้างยากพอเราออกเบี้ยตำแหน่งนี้มาเนี่ยเราอาจจะโดนกินแล้วเรือเราจะมีปัญหานะครับ อันนี้คือลองไปนั่งศึกษาต่อกันเองได้ จังหวะนี้ไม่ว่าจะเป็นการแข่งหรือไม่กระทั่งเป็นการต่อสู้ระดับสุดยอดเซียนเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็คือจะพยายามทิ่มเบี้ยขึ้นมาสกัดไว้ก่อนอันนี้อาจจะมีเบี้ยขึ้นมานะครับแล้วก็อาจจะเดินม้า ปั๊บ ทำไมเราต้องเดินม้าใช่ไหมเพราะเรา จะเอามาป้องกันเบี้ยสูงในตำแหน่งคอควายสี่ครับ จากนั้นเนี่ยสีแดงอาจจะใช้วิธีการเดินเม็ด หลายคนงงทำไมต้องเดินเม็ดเพราะว่าบางทีถ้าเราไปเดินม้าเนี่ยต้นเนี่ย ตำแหน่งเนี่ยมันเป็นช็อตสำคัญนะครับบางทีเราอาจจะโดนฝ่ายตรงข้ามกินอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ยกม้าจับถามว่าทรงนี้เล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยซ้อมลูกหมากนี้มาก่อนผมบอกได้เลยครับว่าเหวอแน่นอนรับรองว่ามีปัญหามีประเด็นแน่นะเพราะงั้นเนี่ยเวลาเราเดินเนี่ยเราอย่าเดินให้ฝ่ายตรงข้ามเขาสามารถ เลือกท่อนแยกหลายๆท่อนแยกได้คือเราพยายามปิดไว้เลยครับเราก็เดินเม็ดมาในกรณีที่เขากินเนี่ยกินเนี่ยแล้วก็ ยกม้ามาจับเนี่ยคือเบี้ยตัวนี้เราไม่มีปีบีปัญหาละ เราก็จะเดินเม็ดเนี่ยมาผูกได้ตรงนี้ก็จบนะครับหลายคนเวลาดูเกมหมากรุกไทยเนี่ย ยังยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับถ้าเป็นเกมแข่งอันนี้ผมก็เลยเอาจุดนี้มาวิเคราะห์ให้ฟังนะหลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละเวลาเซียนเปิดม้าโยงขวาในตาเดินเนี่ยแทบไม่เห็นใครเดินม้าขึ้นมาให้สีขาวเนี่ยเขาสามารถกินแล้วเอาม้าจับได้เลยนะ อันนี้เราก็เดินเม็ดเนาะ ทีนี้อย่างที่ผมบอกก็คือว่า หมากสีขาวเนี่ย เนี่ยอันนี้เขาเดินโคนขึ้นมาเลยนะครับเดินโคนมาในตำแหน่งขอไข่สามเลยนะพอเดินโคนขอไข่สามเสร็จเราอาจจะเลือกเปิดเป็นม้าโยงขวา ปั๊บ แล้วฝ่ายสีขาวเนี่ยอันนี้เขาทิ่มเบี้ยขึ้นมาลักษณะเนี่ยมันเป็นเบี้ยคู่ริม วิธีการแบบนี้นะครับพอเขาทิ่มเบี้ยคู่ริมมาเสร็จคุณต้องรีเช็คตัวเองว่าฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาสามารถแทงทำลายตำแหน่งม้าคุณได้ไหมถ้าเกิดว่าเขาแทงทำลายตำแหน่งม้าคุณได้เอ้ยอันนี้น่ากลัวนะ แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเขาแทงได้ไหมเขาแทงไม่ได้นะเขายังแทงไม่ได้เพราะว่า เรือของสีขาวขาดอยู่อย่างเงี้ยอาจจะโดนเอาเรือกินเรือฟรีอันนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับในส่วนของหมากสีขาวแสดงว่ายังกินไม่ได้ อ่ะถ้ายังกินไม่ได้อย่างนี้เราก็อาจจะใช้วิธีการเดินเม็ดก็ได้ เดินเม็ดมาในตำแหน่ง งองูหก ถ้าเกิดว่าฝ่ายสีขาวอยากจะแทงไล่ม้านะครับเขาต้องใช้วิธีการหลบเรือ ถ้าใช้วิธีการหลบเรือเนี่ยเราจะแก้คล้ายๆกับรูปทรงของเบี้ยคู่ริมก็คือแบบอาจจะใช้วิธีการกินนะครับ ตรงนี้ถ้าเขาใช้โคนกินแล้วก็อาจจะเดิน เดินเม็ดไล่อะไรประมาณนี้เป็นต้น รูปทรงก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวเราทำคลิปใน part ต่อๆไปแล้วกันแต่ในคลิปนี้ผมเชื่อว่าหลายคนสงสัยว่าถ้าเกิด สีขาวเนี่ยเขาแทงเบี้ยขึ้นมาทำลายในตำแหน่งเนี่ยเราจะใช้วิธีในการเดินอย่างไร วิธีการเดินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลากหลายมากบางคนนะครับใช้โคนขึ้นมา บางคนกินตัดไปเลยเดินได้ค่อนข้างเยอะ เอามาดูวิธีการแรกก่อนผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นคือกินกันตัดออกมาด้านนอกอย่างนี้ได้เบี้ยมาหนึ่งตัว เขากินข้าวเราใช้เม็ดกินตอบ จุดนี้ถึงแม้ว่าจะได้เบี้ยมา เกินมาหนึ่งตัวก็จริงนะครับสีแดงเหมือนจะกำไรก็จริงแต่เม็ดเนี่ยมันต้องมาอยู่ข้างกระดานสมมุติเขาเดินโคนมาตำแหน่งเนี้ยเนี่ยเม็ดเราก็ต้องโซซัดโซเซไปเล่นข้างกระดานแล้วมันเม็ดมันอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญค่อนข้างน้อยนะแต่ทรงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับไม่ได้บอกนะว่าโอ้หมากฝ่ายสีแดงมันจะต้องแพ้เท่านั้นสีขาวชนะชัวร์ไม่ใช่อย่างนั้นมันก็ต้องใช้ฝีมือในการเล่นอยู่ดีแต่เพียงแต่ผมบอกว่า ทรงหมากมันดูเล่นยากๆยังไงไม่รู้ถ้าเกิดว่าผมเล่นเนี่ย ผมอาจจะไม่เอาท่อนแยกนี้มาเล่นนะฮะ สมมุติเขาแทงมาในตำแหน่งเนี้ย ผมอาจจะเล่นอีกแบบหนึ่งก็คือใช้วิธีการกินตัวนี้ก่อน กินตัวนี้ก่อนเป็นแต้มที่ดีนะผมว่าเป็นแต้มที่ดีมากเพราะว่าถ้าเขากินหงายนะครับเราเองเราก็กินหงายเหมือนกันนะ และเป็นการกินหงายที่ไล่ม้าของฝ่ายสีขาวด้วยถ้าเกิดว่าสีขาวก็ถอยม้าเนี่ยอันนี้เราก็อาจจะถอย เบี้ยของเรามาแค่นี้เองครับเท่ากับว่าเราจะเป็นต่อ เบี้ยตัวหนึ่งในขณะที่เราได้ทางหมากด้วยไอ้ตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกับท่อนแยกเมื่อกี้เพราะตรง ตรงท่อนแยกเมื่อกี้รู้สึกเบี้ยมันจะเป็นเบี้ยซ้อนแล้วมันทำให้เราเดินยากนะครับเบี้ยตัวหลังมันใช้ยากแต่ทีนี้เนี่ยตรงนี้มันเป็นเบี้ยหงายเนี่ยเราจะถอยต่อกลับมาต่อหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ผมพบว่าทรงหมากมันดูเดินง่ายมากกว่านะครับ อันนี้ก็แบบคร่าวๆนะ เดี๋ยวมาดูท่อนแยกในท่อนแยกต่อไปกันนะครับ ก็คือท่อนแยกนี้ สมมุติว่าเรากินนะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาใช้เบี้ยกินทำยังไงเอ้ยตรง point นี้เป็น point น่าสนใจนะ สมมุติเขาใช้เบี้ยกินในลักษณะนี้เราจะเดินเดินยังไง มันมีสองแบบนะครับแบบแรกนะก็คือ แทงเบี้ยขึ้นมาถามว่าเป็นต่อไหมเป็นต่อนิดๆนะครับถ้าคุณเป็นสีแดง mindset ง่ายๆคือม้าเนี่ยมันเป็นตัวหมากที่ไม่เหมือนกับโคนนะครับตอนนี้ประเด็นคือม้ากับโคนตัวนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงใช่ไหม คือม้าเนี่ยเวลามันอยู่ผิดมุมผิดตำแหน่งมันเดินสองทีมันเดินเข้ามาในจุด center แล้วมันมาช่วยเพื่อนรบได้แต่พอโคนเนี่ยมันเดินเซตำแหน่งนิดนึงนะครับมันใช้งานค่อนข้างยากอย่างเช่นสมมุติแนวเบี้ยในลักษณะนี้นะครับคุณดูนะฮะม้าเนี่ยเราไปจับเบี้ยอยู่ดูวงกลมนะครับม้าเนี่ยเราไปจับเบี้ยอยู่ ทำให้โคนเนี่ยต้องมายืนผูกเบี้ยตลอด คือม้าเนี่ยมันวนไปที่อื่นได้มันแบบวนแป๊บเดียวแต่ในขณะที่โคนกว่ามันจะวนมาเล่นกับเพื่อนมันต้องใช้ถึงสองถึงสามตาเดินที่จะวนเข้าจุด center แล้วเบี้ยตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่เราไม่มีความจำเป็นต้องเอาเม็ดมามาแลกหรืออะไรในอนาคตซะด้วยซ้ำนะครับแค่ตั้งม้าไว้งงๆแค่นี้ก็จบแล้วมามาดูอีกท่อนแยกหนึ่งนะครับสมมุติว่าเขาเอาเบี้ยกินใช่ไหมเมื่อกี้เราเดินเบี้ยขึ้นมา อ่ะเราอาจจะใช้วิธีการกินเบี้ยแบบนี้ก็ได้ พอเรากินแบบนี้ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาเอาเบี้ยกินคืนเราก็แค่เดินเม็ดขึ้นมา แค่นี้เองง่ายๆเราเดินเม็ดเนี่ยเตรียมจะมาสอยเบี้ยเบี้ยริมฟรีแค่นั้นเองครับจบเลยไม่มีอะไรอันนี้ท่อนแยกแบบง่ายๆนะ มาดูท่อนแยกต่อไปนะครับก็คือว่าสมมุติว่าเรากินแล้วเขาใช้โคนกินอ่าทำยังไง ตรงเนี้ยผมว่าหลายคนน่าจะเป็นที่ถกเถียงกันมากในบรรดาการเล่นหมากรุกนะครับหลายๆคนเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยผมเองผมก็ชอบเดินงี้นะเมื่อก่อนก็คือว่าเอาเม็ดไล่โคนไปเลยเม็ดไล่โคนไปเลยครับเพราะว่าถ้าหมากฝ่าย สีขาวเอาเบี้ยกินหงาย อ่าเอาเบี้ยกินหงายเราเดินได้สองช้อยก็คือว่าถอยเม็ดกินเบี้ยหงายกับ เอาเม็ดกินโคนหลายคนน่าจะคิดเหมือนผมเม็ดฟันโคนไปเลยพอเม็ดฟันโคนไปเสร็จเนี่ยอันนี้เขาเบี้ยกินต่อ เราใช้ม้ากิน อ่ะ สมมุติว่าเขาเดินเบี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ย คือคุณมาดูข้างสนามนะ เราเอาเม็ดไปแลกกับโคนดูเหมือนสักหมากเราจะโอเคนะเหมือนสักหมากเราจะโอเคเบี้ยตัวนี้เป็นจุดอ่อนอยู่นะครับอาจจะมีลุ้นว่าจะตายได้ถ้าเกิดเบี้ยตัวนี้ตายในเกมจะพลิกเลยนะเกมจะ รูปแบบเกมจะเปลี่ยนเลยนะครับและอย่างคือการที่เราเอา เม็ดไปแลกโคนเนี่ยผมพบว่าไอ้เบี้ยหงายตัวนี้มันทำให้โคนมันทำให้ม้าของเรามันขึ้นค่อนข้างยากครับ ทรงนี้ผมก็เลยไม่แนะนำว่าถ้าจะเอาไปเล่นเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ผมแนะนำอีกทรงหนึ่งนะถ้าจะเอาไปเล่นจริงๆในช็อตที่เขาเอาโคนกินเนี่ย อ่ะสมมุติเมื่อกี้คือเราใช้เม็ดเนี่ยมาไล่โคนถูกต้องไหมครับผมแนะนำตัวนี้มากกว่าคือเดินเบี้ยขึ้นมาในตำแหน่งเนี้ยหลายคนงงว่าทำไมเราต้องเดินเบี้ยในตำแหน่งนี้เพราะว่าพอเราเดินเสร็จเนี่ยโคนเนี่ยตรงนี้มันยืนแท่นหมากแต่คุณต้องเข้าใจครับว่าแท่นหมากตรงนี้ที่โคนมันยืนอยู่เนี่ย มันต้องไปสู้กับเม็ดคุณดูวงกลมตรงนี้นะโคนเนี่ยต้องไปสู้กับเม็ดถูกต้องไหมครับ ในตำแหน่งนี้ฝ่ายสีขาวเนี่ยอาจจะใช้วิธีการแทงเบี้ย อันนี้ผมเจอบ่อยที่สุดเลยจากประสบการณ์เล่นไม่ว่าจะในสนามแข่งหรือว่าใน playok นะครับคือเขาแทงเบี้ยขึ้นมาเนี่ย เพื่อบล็อกเม็ดเอาไว้ถามว่าฝ่ายสีแดงจะโจมตียังไงเดี๋ยวคุณดูวิธีการเล่นของฝ่ายสีแดงนะครับสีแดงใช้วิธีการอาจจะเดินเบี้ยขึ้นมาในลักษณะนี้ กันไม่ให้สีขาวเนี่ยเขาเดินเบี้ยตำแหน่งนี้มาเพราะว่าถ้าสีขาวก็เดินมาเนี่ยตรงนี้เขากินฟรีเข้าเบี้ยเข้าไปกินฟรีถูกต้องไหมฮะตัวนี้มันจะกลายเป็นจุดอ่อนทันทีนะ สีขาวเขาอาจจะเดินม้าก็ได้ พอเขาเดินม้าเสร็จ คุณดูลักษณะการเดินแนวเบี้ยนะครับเราใช้วิธีการ แทงเบี้ยขึ้นมาเลยเป็นสามเบี้ยทำไมเราต้องเดินสามเบี้ยอย่างนี้หลายคนงงว่าเอ้ยมันผิดหลักของหน้าเบี้ยที่ดีหรือเปล่าใช่มันผิดหลักของหน้าเบี้ยที่ดีแต่หน้าเบี้ยที่ดีคืออะไรเบี้ยที่ดีมีสองหัวใจนะครับก็คือนำพาตัวใหญ่ฝ่ายเราและสกัดตัวใหญ่ฝ่ายตรงข้ามจำไว้นะฮะหน้าเบี้ยที่ดีสองหัวใจนะนำพาตัวใหญ่ฝ่ายเราและสกัดตัวหมากฝ่ายตรงข้ามมันเป็นสองคำนะครับหน้าที่สองอย่างเพราะงั้นเนี่ยสมมุติว่าเวลาเขากินเนี่ยอันนี้เราใช้ม้ากินเนี่ย ถามว่าหน้าเบี้ยของเรามันยังเป็นหน้าเบี้ยที่ดีอยู่ไหมตอนนี้มันไม่ได้ไม่ได้ดีพร้อมนะครับมันไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ในอนาคตมันจะ perfect เมื่อโคนเนี่ย มันขึ้นมาตำแหน่งนี้แล้ว เราสามารถใช้เม็ดเนี่ยมาไล่โคนได้ ตรงนี้มันจะกลับกลายเป็นหน้าเบี้ยที่ดีกลับคืนมา ประมาณนี้เป็นต้นนะครับตอนนี้มันอาจจะยังเป็นแท่นหมากเป็นอะไรอยู่ แต่ในอนาคตมันเล่นได้อันนี้คือแนวเบี้ยของที่ผมกำลังจะนำเสนอในในคลิปนี้นะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามเขายกม้ามาจับทำไงเราก็ ใช้วิธีการเอาม้าเนี่ย มาผูกก็ได้ผมว่ามันก็เล่นได้นะ ทรงหมากก็จะแนวแนวนี้ หรือถ้าเกิดว่าเราผูกเบี้ยได้ทันเนี่ยเราพยายามเอาม้าขึ้นมาในตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกันคือถ้าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยทนไม่ไหวแล้วตัดสินใจไล่ม้าม้าสีแดงเนี่ยจะถอยลงไปด้านล่างนะครับแล้วคุณเห็นไหมเบี้ยตำแหน่งเนี้ยเกิดอะไรขึ้นเดินยากไหมเดินเสร็จฟรีนะครับถ้าเดินเบี้ยตัวนี้เมื่อไหร่ฟรีเมื่อนั้น นั่นหมายความว่าถ้าเบี้ยสีขาวตัวนี้เดินไม่ได้เนี่ย เม็ดที่เป็นเวลามันขึ้นมาเสร็จเม็ดมันก็จะขึ้นไม่ได้ถูกต้องไหมเหมือนเราสกัดแล้วสะกดเม็ดของฝ่ายสีขาวไว้ในขณะที่พอเราเอาโคนมาขึ้นในตำแหน่งนี้เสร็จเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเม็ดเนี่ยมาไล่โคนได้ทันที เพราะงั้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการแหวกหน้าเบี้ยในตำราที่ดูเหมือนจะไม่ดีแต่จริงๆแล้ว เบี้ยเนี่ยมันยังคงทำหน้าที่ของมันอยู่ก็คือนำพาตัวใหญ่ฝ่ายเราและสกัดตัวใหญ่ฝ่ายตรงข้ามและนี่คือหน้าเบี้ยที่ผมได้เรียนรู้มาจากตัว เอ ไอ Race Code นะผมว่ามันเป็นหน้าเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสำหรับรูปทรงนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะชอบคลิปแบบนี้ชอบคลิปที่ผมมานั่งสอนเนี่ยอย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆสนใจหนังสือเกี่ยวกับม้าโยงขวาสู้กับม้าเทียมตอนนี้เรามีหนังสือของอาจารย์หนูเทพอยู่ก็คือสุดยอดเซียน สอง พันยี่สิบ นะครับมีทั้งปกอ่อนและปกแข็งปกแข็งโปรโมชั่นแถม เอ ไอ นะครับทุกคนเป็นการเอาม้าโยงขวาสู้กับม้าเทียมแล้วก็ม้าเทียมสู้ม้าเทียมแต่ถ้าเพื่อนๆชอบอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเล่มของอาจารย์นกกระจิบตอนนี้ยังมีอยู่นะครับมีอยู่ประมาณสามสิบกว่าเล่มมีไม่มากแล้วนะเป็นเล่มสีเขียวเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเองผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียงหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาที่แอดหมากรุกไทยได้เลยครับ